สวัสดีครับทุกท่านในคลิปนี้ผมจะมาชี้แจงทําความเข้าใจกับทุกท่านถึงการทําธุรกิจของบริษัทท o อปอัพทูริศ เพื่อให้ท่านใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมธุรกิจหรือไม่ประเด็นแรกที่จะต้องพูดถึงคือบริษัทท็อปอัพธุริสเป็นบริษัทของคนไทยผู้ก่อตั้งคือคุณสรวัฒน์ภัยาลสรวัฒน์สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลขที่202ซอยนอนท44แยก6แขวงช่องนอนทีเขตจันทวากรุงเทพมหานครโดยตั้งเป็นคฤหาสน์ราคา4-500ล้านมีทุนจดทะเบียนไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ถึง20ล้านบาท และได้รับอนุญาตให้ดำเนินธุรกิจขายตรงจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคให้จำหน่ายซอฟต์แวร์เบสเซ็ตแอปพลิเคชัน ITS ซึ่งเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยที่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายแอปพลิเคชันในรูปแบบขายตรงหรือเครือข่ายทีนี้มาดูกันว่าแอปพลิเคชันคืออะไรแอปพลิเคชันก็คือแพลตฟอร์มที่ใช้สร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อรวบรวมข้อมูลของสมาชิกไว ที่เรียกกันทั่วไปว่า Big Data ตัวอย่างของแอปพลิเคชันเช่น Facebook, Li n e เม a z o n g r a f o o o d f o o d p a n d a หรือแม้กระทั่ง7 e l e v e n จะสังเกตได้ว่าเจ้าของแอปพลิเคชันต่างๆจะมีฐานะร่ำรวยมกักงคั่งในระดับมหาเศรษฐีทุกคน เพราะเขาเหล่านั้นนำฐานข้อมูลของพวกเราที่เล่นไลน์เล่นเฟซไปสร้างรายได้จากการรับโฆษณาให้กับบุคคลหรือธุรกิจต่างๆส่วนเซเว่นอีเลเวนจะสัวได้ซื้อลิขสิทธิเซเว่นอีเลเวนมาจากต่างประเทศแล้วนำมาทำกำไรด้วยการขายแฟรนไชส์ให้กับผู้ที่ต้องการเปิดสาขาเซเว่นอีเลเวนเหมือนกับที่เรากำลังจะนำแอปพลิเคชัน ITS ไปสร้างรายได้โดยการขายลิขสิทธิ์ต่อนั่นเองทุกคนคงไม่ปฏิเสธว่าต้องการเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันกันแล้วใช่ไหมครับ แต่แอปพลิเคชันที่กล่าวถึงข้างต้นถูกสร้างมาในระบบทุนนิยมต้องใช้เงินทุนจำนวนมหาศาลจึงจะได้เป็นเจ้าของเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงหรือจับต้องได้แต่บริษัทท o อปอัพธุริศได้คิดค้นแอปพลิเคชัน ITS ขึ้นมาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้สร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่และแบ่งปันให้กับคนลากย่าได้เป็นเจ้าของและรวมกันสร้าง Big Data เพื่อสร้างรายได้ทําให้พ้นจากความยากจนในราคาที่คนลักย่าสามารถจับต้องและเป็นเจ้าของได้เมื่อท่านตัดสินใจเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน ITS โดยการซื้อลิขสิทธิ์ต่อจากผู้แนะนําแล้วท่านสามารถนําลิขสิทธิ์ไปแนะนําต่อให้กับผู้ที่สนใจและสามารถทํารายได้ได้ตลอดไปถึงลูกหลานขอย้ําว่าลงทุนซื้อลิขสิทธิ์เพียงครั้งเดียวสามารถสร้างรายได้ได้ตลอดไปและเนื่องจากเราทําธุรกิจแบบเครือข่ายจึงทําให้เรามีคะแนนจากการที่ตัวของท่านเองหรือสมาชิกในเครือข่ายของท่านไม่จํากัดชั้นลึกนําลิขสิทธิ์ ITS ไปแนะนําให้กับผู้ที่สนใจ และระบบจะนําคะแนนมาคํานวณเป็นรายได้ให้ท่านแบบรายวันเลยทีเดียว ท่านสามารถนําแอปพลิเคชัน ITS ไปรับเติมเงินมือถือให้กับใครก็ได้โดยระบบจะบันทึกคะแนนและคํานวณเป็นโบนัสให้ท่านทุกเดือนจะรวมคะแนนของสมาชิกในเครือข่ายของท่านที่นําแอปพลิเคชัน ITS ไปเติมเงินมือถือด้วยอีก8ชั้นลึกท่านสามารถนําร้านค้าสินค้าหรือบริการมาเข้าร่วมในแอปพลิเคชัน ITS ได้โดยในแอปพลิเคชัน ITS ของเราณปัจจุบันมีสมาชิกกว่า2ล้านยูเซอร์ท่านสามารถจับจ่ายใช้สอยสินค้าหรือบริการในแอปพลิเคชัน ITS โดยระบบ,บจะทําการบันทึกคะแนนของท่านและสมาชิก ในเครือข่ายของท่านอีกแชั้นลึกไว้คำนวณเป็นโบนัสให้ท่านทุกเดือนสินค้าและบริการในแอปพลิเคชันของเราจะเป็นสินค้าที่สมาชิกและบริษัทพาร์ทเนอร์นำมาเข้าร่วมโดยบริษัทท o อปอัพธุลิตไม่ได้ผลิตหรือจำหน่ายสินค้าอื่นใดแข่งกับสมาชิกนอกจากจำหน่ายแอปพลิเคชัน ITS เพียงอย่างเดียวเหมือนกับสมาชิกซื้อขายสินค้าและบริการภายในแอปพลิเคชันกันเองไม่ผ่านในทุนหรือพ่อค้าค,าคนกลางจึงทำให้บริษัทมีเงินโบนัสมาจ่ายคืนให้กับสมาชิกมากน้อยอยู่ที่จำนวนเครือข่ายที่สมาชิกสร้างขึ้นมาต่อไปเป็นเรื่องที่จะต้้องมมาาาทควเเขใใจกันนนประด็ คือบริษัทท็อปอัพทูริสหรือสมาชิกไม่ได้ขายโปรมือถือแต่อย่างใดแต่บริษัทยักษ์ใหญ่ค่ายมือถือค่ายหนึ่งเล็งเห็นว่าแอปพลิเคชัน ITX ของเรา เป็น Big Data มีสมาชิกกว่า2ล้านยูเซอร์ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นเขาต้องการขยายฐานลูกค้าจึงได้นำโปรมือถือมาเข้าร่วมดิวในแอปพลิเคชันของเราให้สมาชิกได้ใช้โปรดีๆและถูกๆส่วนเขาได้ฐานลูกค้าครับเห็นไหมครับธุรกิจของบริษัท top To อ Up ั o u ุ i ิ t ไม่ต้องแบกไม่ต้องขายสินค้าแต่อย่างใดเรามีหน้าที่ขยายแพลตฟอร์มสร้างเครือข่ายโดยมีแอปพลิเคชัน ITS เป็นระบบให้เท่านั้นเองสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อผู้ที่ส่งคลิปให้ท่านได้เลยนะครับสวัสดีครับไม่ต้องแบกไม่ต้องขายสินค้า